คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องในสวนขวัญซึ่งดูเหมือนว่าพระนางของเรื่องนี้นั้นจะมีความเห็นที่ไม่ค่อยจะลงรอยกันสักเท่าไหร่
โอ้ยพี่ปิ่นสวัสดีค่ะ
โอ้โหเนี่ย เนี่ยมาร์กี้เป็นคนเอาหน้าอย่างเงี้ยครับ มาร์กี้เป็นคนเอาหน้าอย่างเงี้ยครับแบบ น้ำเสียงน้ำเสียงโอ้
ซื้อไอติมมาเลี้ยงกองพี่คะ คนเรามันต้องมีน้ำใจอ่ะ
พี่คิดดูพี่คิดดูนี่ขนาดนักข่าวเข้ากองซื้อแค่ไอติมมาแจก ถ้าไม่เข้ามานี่ไม่มีอะไรเคยไม่เคยเลยอย่ามือไปแตะน้องเขาน้องเขาก็งกตามหรอก กี้กี้เคยเลี้ยงอะไรนะผมขอนึกหน่อย
พิซซ่าล่าสุด
มากี้นี่นะนี่นี่เราให้ฟังเรื่องพิซซ่า ผมเคยซื้อพิซซ่ามาเลี้ยงครับผมแล้วก็ มากกี้ก็ มากกี้ก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเขาหน้าเขาไม่ยอมน้อยหน้าไงเขาหน้าเขาเลี้ยงบ้างทุกคนก็โหจริงเหรออะไรเงี้ยกี้บอก เดี๋ยวรอเดือนหน้าก่อนเพราะว่านางไปสืบมาแล้วว่าเดือนหน้าเนี่ยมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ถ้าเกิดว่าไม่มีโปรโมชั่นนางจะไม่ซื้อ
พี่รู้นามสกุลใหม่เขายังคะเขาเปลี่ยนแล้วนะเขาแต่งงานใหม่แล้ว
อ่าฮะ
เขาไม่ใช่ชื่อฉัตรบริรักษ์อีกแล้ว
ครับ
บอยปกรณ์โนสำนึก
เฮ้ย สำนึกแปลว่าอะไรวะ
นางไม่เคยมีสำนึกเลยทำผิดแล้วไม่เคยรู้สึกผิดแม้แต่นิดเดียว
เอ๊ะเอ๊ะ นี่ถ้าแจกนวมให้กันคนละคู่งานเนี้ยคงได้วางมวยกันมั่งอะค่ะคุณผู้ชม
จะทะเลาะกันอีกนานไหม
คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องครีบนี้หัวใจมีเธอโดยการถ่ายทำในวันนี้ตรงกับวันเกิดของน้องฝ้ายเงือกน้อยทางทีมงานและนักแสดงคนอื่นๆจึงได้เตรียมเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดให้น้องฝ้าย
Happy birthday Happy birthday
บรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นจนกระทั่ง
เกิดพี่เหรอพี่เกิดพี่เหรอพี่ Happy birthday to you น้องบอกไม่ให้มันเกิดน้องพี่
โอ๊ยมันไม่ใช่วันเกิดพี่หรอก
อ๋อ
เอ๊ะเอ๊ะนี่แม่ผู้ใหญ่แกล้งเด็กชัดๆเลยนะคะป๊อป
คนผู้ใหญ่ ได้แกล้งเด็ก ตั้งแต่เล็ก ตั้งแต่น้อย
คุณผู้ชมคะหลังเป่าเค้กเสร็จเรียบร้อยก็ถึงเวลามอบของขวัญ
ขอบคุณนะป้าจิ๋ม
โอ้ยสีชมพูด้วยอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ อยากได้อ่ะ ขอยืมใส่หน่อยได้ไหมอ่ะอยากได้อ่ะสีสวยอ่ะ หมวกสีชมพูด้วยอ่ะ
ของพี่ นี่คือของพี่
พี่แมมใส่หมวกได้เนี่ย
มันต้องยืดกว่านี้
อุ้ยหมวกน่ารักอะพี่ใส่พอดีนะหมวกนะ
สรุปน้องไม่ได้เลย
ตายตาย เจ้าของยังไม่ทันได้ชื่นชมไม่เต็มตาก็จะโดนแย่งของซะและ แอะป๊อปคะแม่มคะ ไม่แย่งเด็กนะคะน้อง
เธอมองอะไรกันคอยจ้องอยู่อย่างนั้นแต่ละคนไม่น่าไว้ใจ
คุณผู้ชมคะหลังจากได้สติว่าการแย่งของเด็กนั้นเป็นบาปมหันต์ทั้งคู่ก็กลับตัวกลับใจ
ตัดเค้กเลยเร็วรอกินแล้วเร็ว
ตัดเค้กเร็วอยากกินแล้ว
แล้วเนี่ยนี่ไม่ได้รออะไรรอกินเค้กนะจองทั้งก้อนเลยแหละ
รอกินเค้ก สีเค้กน่ารักอะ
นี่คือไม่ได้รอ Happy Birthday
ไม่คือ
Birthday อะไรเลยนะ
คือที่ตัดเนี่ยคือตัดเอาไว้ที่นี่แล้วที่เหลือเนี่ยเอากลับบ้าน
ใช่เอาพอแล้วพอแล้วสองก้อนเอาไว้กินไปไปเอาจานเลย
เอาจานมาเลย
เห็นแล้ว
โอ้โหอันนี้อร่อยที่สุด ป้ายพี่เป็นพยานพี่บอกอยากกินของน้องอยากกินของน้องวันเกิดน้องน้องยังไม่ได้กินอะไรเลยก็กินอยู่คนเดียวพี่ห้ามน้องคนเดียวเลย
เมื่อกี้พี่
ตายตายกินซะเต็มปากเต็มคำ เจละซึ้งแทนน้องฝ้ายเจงเจง
โอเคซึ้งเลยโอเคซึ้ง